ครับผมก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมา ตกปลาปลากระติ้งนะครับปลากระติ้งนะครับ จะมาสาธิตการตกปลากระติ้งแบบไม่ให้ทุกคนดูนะเพื่อทุกคนยังไม่ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตกปลากระติ้งนะครับหรือว่าปลาติ้งนะ เมื่อวานก็ผมมาเลยนะครับก็ผมมาดูสถานที่แล้วนะครับ ก็ เจอหลายตัวนะครับวันนี้ก็ผมมาสาธิตในการตกปลากระติ้ง ก็วันนี้มาครับ มาครับน้องโจ๊กนะครับมาครับน้องโจ๊ก โอเคครับเดี๋ยวเรามาดำ ดูใต้น้ำมาเห็นจัดๆกันเลยครับวิธีตกปลากระทิงแบบไม่นะครับเพื่อว่าเคย เอ่อยังไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าเคยเคยตำเลยก็ มาดูกันได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็อยากเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเคครับนี่ก็วิธีตกกระทิงนะครับเดี๋ยวครับนี่ครับผมจะตาเบ็ดกับไส้เดือนนะ นี่ครับผมนี่ จะตาเบ็ดกับไส้เดือน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเลยวิธีการตกกันนะว่าผมจะตกกันหรือนะจะตกแบบไหนนะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันใต้น้ำเลย ครับผมครับตอนนี้ผมเจอปลากระทิงหนึ่งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ทุกคนได้ดูนะว่า วิธีตกปลากระทิงแบบไม่ตำมันหรือนะครับ โอเคครับผม มาเจอตัวไหมนะครับเดี๋ยวผมลองโยนดูดีไหมนะครับมันหล่อเว้ยนะ กินแล้วนะครับตัวนี้กินแล้ว โอ้ บุ้งครับ นี่ วิธีแบบไหมนะครับเนี่ยครับ ไปโยนตีปากรูมันเลยนะครับต้องดำไปเจอมันแหละครับแล้วก็โยนปากรูไปเลยนะ ดีครับผม <laughs> ตัวใจได้เลยนะครับ โอเคใส่ช่วยเลยนะครับ เดี๋ยวทำการให้นกจกปลดนะครับ โอเคโอเคอย่าใส่รูปไป โอเคครับผมนี่ดำไปเจอกดเรื่องหนึ่งตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมจะยิงกดเรื่องให้ทุกคนดูนะ เป็นปลากดเรื่องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในว่างยินนะครับ นี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับปลากดเรื่องนะครับนี่ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเลยมาเยินกันต่อ เป็นปลาทิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม อ้ากิ่งไม้ก่อนนะครับนี่ครับผม เราจะเอากิ่งไม้เนี่ยเขียวจกอะ ผมเดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่าวิธีเวลามันกินมันกินมันพื้นนะ ตอนนี้มันดึงก้าวไปแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับผมติดแล้วนะครับ นี่ นี่ครับผมติดแล้วนะครับ จก จกอันนี้เอาไว้ แกบอกว่านั่นไม้ปี อันนี้มันติดนิดเดียว เอานะปีกวันดัดขึ้นไปเลยนะ เอาไปเดี๋ยวไป เห็นเห็น ดูดูดูลุดแล้วเลยนะ <laughs> ได้สองตัวแล้วนะครับปลากระทิงเดี๋ยวผมจะย้อนให้ทุกคนดูละ โอเคครับผมจ่าปลากระทงใหญ่นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะยิงอยู่ไหมนะพื้นบอกนี้ เดี๋ยวจะเล็งตีหัวมันเลยนะ ไม่ไหวเลยนะครับ <laughs> ตีเดียวเลยครับไม่ไหวเลย ยิงเข้า บริเวณโขโตมานะครับเนี่ย บริเวณนี้ครับซอยใจได้เลยนะครับตอนนี้ คนนัด ได้แล้วนะครับเมื่อกี้ลุด ได้แล้วเอาตุ้มเปล่าได้ก่อน ลุดเลยนะครับเมื่อกี้ โอเคครับออกมาแล้วนะครับปรากฏแต่ไม่รู้ว่าจะลุดไหมนะ เกิดปรากฏเรื่องนะ ตัวไม่ไม่ตัดได้นะครับตัวไม่ใช่ตัดได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมายิงปลากระทิงครับตัวที่ผมทำลุดเมื่อวานนะครับ นี่ครับผม สวใจได้เลยนะครับตัวนี้ <laughs> นี่ตามเบ็ดอย่างติดปากเลยเลยไหม <laughs> นี่ครับเมื่อวานมันลุดนะครับตัวนี้ก็จะได้นะอ๋อน้องจุก จัดการดิ ไปทักช้อนเลย อ่ะตาเบ็ดพวกมัวหน่อยดีได้จำจำจำไป โอเคครับผมเจอปลากระทิงแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาโยนกันดูนะ เดี๋ยวผมทำวิธีเหมือนเดิมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปโยนจบแล้ว กินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเลยนะ ได้แล้วนะครับได้แล้ว อ่าปลาดุกนะครับเออปลาที่ไม่ใช่ปลาดุก นี่ครับ อายอายนิดเดียวนะครับอายนิดเดียวนะครับ อะ โอเคครับนี่ ใส่ช่วยๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องโจ๊กมาปลดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะหาตัวกันเลยนะ ครับผมเจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่เยอะกันเดี๋ยวนะ ผมเจอหลายตัวแล้วครับ โอเค มาเร็วนะ โอเคครับมันดึงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักเดี๋ยวรอให้มันคลื่นนะครับแต่เดี๋ยวรอมันคลื่นแป๊บๆก็เดี๋ยวเราดึงเลยนะ โอเคครับติดมาเลยนะครับผม ได้มาแล้วครับผมได้มาแล้ว <laughs> ได้พุทธนะครับได้พุทธนะครับ เคยที่ว่าบ้านมีสถานที่แบบนี้นะครับถ้าดำไปเจอปลากระทิงอย่าเพิ่งยิงนะครับ ไอเอาวิธีผมไปจ่ายดูนะ เนี่ยครับเอาไส้เบ็ดแล้วก็เคี้ยวเหยื่อเดือนหรือว่าเหยื่อกุ้งก็ได้นะ แล้วก็เอาเคี้ยวไม้ไป เอาเคี้ยวไม้แล้วก็เอาข้าวไปเก๋ๆปากมัน แล้วผมจะประกันเลยว่าได้ทุกตัวนะครับ ปลาทิงมันจะออกมากินเยอะเลยมันจะไม่ระแวงเหมือนปลาอื่นนะครับเหมือนเหมือนปลาอื่นๆนะ
มันไม่ระเวงเดี๋ยวเจ็บ
<laughs> แต่ก็เวลาเวเวลาจับก็ต้องระวังสักนิดนะครับเพราะว่ามันจะมีเลื้อย มันมีเซตลังคล้ายๆเหมือนใบใบเลื้อยเลยนะครับ
คมนะครับ
ถ้าโดนมือจะเลือดจะออกได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปง่าย
อ่าดูรูไหมกันแล้วนะ
มันเร็ว
โอเคครับผมเจอปลาทิงตัวใหญ่นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม ย้อนไหมนะครับย้อนไหม อืมติดแล้วครับผมติดแล้ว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  ติดแล้วครับติดแล้ว นี่ โอ้ย นี่ ว่าอีได้ แรงเยอะ อย่าพี่อย่าพี่นะอย่าพี่นะตัวเต้านะ
โอ้โหเล่นมอแล้ว
ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> โอเค อันนี้มาจากอะไร ปลาติ้งปลาติ้งโอ้ย
เล่นด้วย
โอเคโอเคเอาจบจากกันใส่แบนอย่างที่ดูด้วย เอองั้นพ่อไต่ลงไปนะ โอเคครับตัวนี้ก็ยิงดุกได้ตัวนึงครับเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับนี่ก็เรียกว่าปลาดุกวัวแก๊บนะครับ มันไม่เหมือนปลาดุกด่างหรือว่าปลาดุกหน้านะครับไอ้นี่หัวมันจะเล็กนะครับนี่ก็เรียกว่าปลาดุกวัวแก๊บนะครับ
อย่างตัวเลย จบเลยไม่อย่างตัวเลย
โอเคครับ
เล็กต้นจังมาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผู้นานนะครับเอาโจ๊กเตี้ยเลยดิว่าเราได้ปลาด้วยกันบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา เอาเอาเอาใบบอนมาตั้งดูนะครับว่าเราได้ปลาด้วยกันบ้างนะ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผู้นานนะครับอ่า ว่าเรามีปลาได้มั้งนะเดี๋ยวเรามาดูผู้นานนะ นี่ครับ ก็มีปลากระซูบนะครับหนึ่งตัว สองตัวนะครับสามตัว สี่ตัวนะครับแล้วก็มีปลาดุกนะครับนี่ มีปลาดุกนะครับปลาดุกปลาดุกนี่ก็เรียกว่าปลาดุกเอ่อ ปลาดุกหัวแก๊บนะครับหัวมันจะไม่เหมือนเหมือนปลาดุกหน้าหรือว่าปลาดุกเลี้ยงนะครับนี่
นวลใจกัน
กับอันนี้มันมันจะเป็นก็เรียกว่าเป็นปลาดุกเก้านะครับเป็นปลาดุกเก้า แล้วก็มีปลากดเรื่อง ปลากดเรื่องกี่ตัวปลากดเรื่องสามตัวนะครับ อ่าแล้วก็มีปลากระส่งนะครับตัวใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่กี่ตัวมีกับได้กระส่งสองตัวนะครับ นะครับนี่ครับ <coughs> วันนี้ผมมาลาปลากระทิงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าปลากระทิงได้กี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับวันนี้เราได้ปลากระทิงแปดตัวนะครับดูครับนี่ แปดตัวนะครับ นี่ แล้วก็ นี่คือบ้านผมก็อยู่กับปลาอีกองนะครับนี่ปลาอีกองนะครับมันจะซี่แบบนี้นะ มาร์กนะครับปลานี้ แต่ผมเอามาทุกคนดูนะครับตัวหนึ่ง ก็วันนี้มากับน้องโจ๊กนะครับ ดูครับ เสียงเด็ก เล่นน้ำอยู่นะ ก็ ยังไงก็ ใกล้จะเอาวิธีการลาปลาทิงไปใจ ตามตามผมได้เลยนะครับ ถ้าเป็นวิธีปนี้นะครับผมว่าเปิดเส้นดีว่ามันนี่รุดอันน้อยนะครับแต่ว่าเรายิงบางทีมันอาจจะคาดนะครับมันอาจจะบิดตัวจนว่าคาดเลย แต่ถ้าว่าปืนสปาปืนตีของแต่ละ คนมันไม่เหมือนหลานนะครับแต่ว่าทุกคนมีแต่ว่าทุกบ้านเอ่อทุกคนมีแบบว่า สปาปืนตีแบบว่า มีรูยินนะโจ๊กนะมีมีรูยินหรือว่าเป็นรูน้ำใจได้ปะนะครับสามารถเอาตาเบ็ดนะครับ เขียวเหยื่อเดือน
เบอร์ไหนครับเบอร์นี้
แล้ว ฮะ
แต่เบ็ดเบอร์ไหน
ตาเบ็ดก็น่าจะจ่ายเบอร์เล็กๆนะครับพยายามเอาให้มันแข็งแรงตรงนี้นะครับเพราะว่าปลาปลาติ้งเวลามันกระจากนะครับมันแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวตาเบ็ดมันจะล่าครับแต่ว่าถ้าตึง ถ้าว่ามันกินแล้วก็รอให้มันกลืนสักแป๊บนะครับแล้วก็คอยดึงขึ้นมานะ นะครับมันเป็นอ่าคือว่ามัน เป็นวิธีที่ได้ผลที่ที่สุดนะครับ นี่ครับ ซึ่งแบบนี้ อันนั้นเราก็อย่าปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็ถือว่านี่ประสบความสำเร็จนะครับในการล่าปลากระทิงนะครับแล้วก็มีปลาอื่นมา มาเจมด้วยนะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณสองโลกว่าๆได้นะครับ โอเคครับผมก็ยังไงก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องตกปลาแดนใต้ By ขวัญนะครับเดี๋ยวทริปหน้าผมจะพาทุกคนมา อ้อยโลนะครับเราจะมาโลกลางตอนกลางคืนนะครับเป็นอ้อยที่ว่ากินกินร้อยมาครับ ไม่ได้เลยเอาตัวอย่างไว้สักหน่อย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
มันถึงกลางคืน
โอเคครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับผมเข้ามาชมคลิปนะครับ อ่าตอนนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ต้อยต้อยกลาง